วัสดีค่ะบอดี้โลชั่นที่ตอบโจทย์มากที่สุดในตอนนี้ ผสมสารป้องกันแสงแดด บำรุงชุ่มชื้นกระจ่างใสเรียบเนียน ช่วยฟื้นฟูผิวที่ทรุดโทรมและเสื่อมโทรม สารสกัดจากธรรมชาติที่ดีที่สุด ค่ะเรามาดูเนื้อครีมกันนะคะ เนื้อครีมเข้มข้น ไม่ใส นะคะ เป็นแบบนี้ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมเร็วมากไม่เหนียวเหนอะหนะกลิ่นหอมผ่อนคลายนะคะ ใช้ดีมากๆ ป้องกันแสงแดดภายในตัว และบำรุงผิวฟื้นฟูผิวด้วย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะ วัยที่มี 30 อัพขึ้นเพราะว่าผิวเริ่มแห้ง ยิ่งเจออากาศเย็นหรือเจอแสงแดดผิวยิ่งถูกทำลายได้ง่าย